สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่อง GUS TV V2 เปิดมาในหน้ากระดาษสีขาวที่โปร่งใสที่ ช่างมันเถอะไม่เปิดคลิปนานดีกว่า วันนี้เปิดมาจากหน้ากระดาษก็น่าจะรู้นะครับว่าผมจะมาทำอะไร ก็น่าจะเดาได้จากปกคลิปแล้วเนาะกับชื่อคลิป งั้นก็ไม่รอช้าไปกันเลยครับ คนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ คุณดูมาจนจบเลย คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะ10 นาทีแต่มันแป๊บเดียว ผมอยากพูดให้เร็วมากเพราะทุกคนชอบดูคลิปสั้นๆ นี่คือรูปแรกที่ผมวาด ส่วนนี่คือรูปที่ทุกคนเห็นในคลิป ไม่ใช่ว่าผมอยากจะหลอกนะ แต่นี่มีรูปที่วาดจริงๆ กับรูปที่เป็นแบบ ผมวาดรูปหนึ่งก่อนแล้วค่อยวาดให้ทุกคนดู แต่ผมจะมาให้ดูเปรียบเทียบ2อันไว้ แต่ให้ดูอย่างนี้แหละ ไม่ถ่ายรูปแล้วกันนะเพราะมันเฮ้ๆแล้วนี่เทียนเท้าด้วย อุ้ยเท้า <laughs> โอ้ยครับผมอยากคลิปนี้สั้นจริงๆ ไม่ไป อ่ะ ดูสมุดไปเล่นๆก็ได้ เอ๊ะ ไม่ได้จ่าย นี่ก็ได้ ได้แล้ว โอเคครับผม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากให้ผมวาดรูปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าคุณชอบช่องนี้หรืออยากติดตามช่องนี้ก็อย่างที่ผมพูดกับทุกครั้งครับ ลงไปกดดิ ง่ายนิดเดียว เชื่อผมครับ พูดไปกูก็ไม่ไปกดของคนอื่น ถึงแม้คนอื่นเขาจะว่าแค่นิดเดียว ผมรู้ครับ ผมไม่ค่อยลงคลิป แต่ช่วงนี้จะพยายามลงคลิปมากขึ้น มึงก็พูดทุกครั้งอะพี่ ใช่ครับ ถ้ากูไม่พูดพวกมึงก็ไม่คิดดีกับกูอะขอบคุณมากครับผม คนที่ดูมาถึงตอนนี้